สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2569 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 72 ท่านผู้ชมนะครับ มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นะ พาเดินทางมาหาปู่แล้วพี่น้องนะ พามากราบสวัสดีปีใหม่ปู่แล้วนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่งปู่ก็ถือว่าเดินดีนะครับ ความฝันปู่กะ 61 มา 16 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ปู่ให้ 907 นะครับ ปู่ให้เด่น 0 พี่น้องนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ ปู่ให้มาแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่นะครับ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปชมไปฟังนำกันนะครับผม เข้าไปหาปู่นำกันท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
สาธุครับผม วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2569 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 72 พี่น้องนะครับ พามาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นปู่เลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับ ความฝันปู่กะ 61 มา 16 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ปู่จับให้ <coughs> นะครับ 907 ท่านผู้ชมนะครับ 9 เป็น 6 นะครับ บ่เข้าพี่น้องนะครับผม เอานะครับ มื้อนี้มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม ให้ FC เบิ่งชุดที่ปู่ นี่พี่น้อง นี่นะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ท่านผู้ชม ชุดที่ปู่ลงให้นะครับ เด่นบน เลขเด่นเลขวิ่ง 9 กับ 0 เด่นที่ 0 นะครับท่านผู้ชม ชุดบน และก็โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่จับมาเป็นสี่คู่นะครับท่านผู้ชม สี่คู่ได้ปะปู่
สี่คู่เด้ สี่คู่ก็
งวดนี้จะได้อยุ่นปะปู่
ได้
อันนี้งวดที่ผ่านมา นี่ท่านผู้ชม 61 นะครับ สามตัวปู่เน้นให้ 907 นะครับ มา 6116 ท่านผู้ชม 0 ปู่จับให้ 07 05 บ่มี 06 เพราะว่าปู่เด่น 0 นะครับ เด่นที่ 0 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ชุดบนนะครับ งวดนี้ปู่ให้มาแล้วนะครับ นี่ 16 ท่านผู้ชม 16มา61มา16แล้วก็ปูให้มาแล้วนี่ท่านผู้ชม นะครับเอาเดี๋ยวจังสรุปให้ อันนี้เป็นชุดบนพี่น้อง3กับ4มาครับปู
แม่นเดือนสี่
เด่นที่4เหล็กเด่นเหล็กวิ่งปูเน้นที่4ชุดบน นะครับ เหล็กติดกับ4กับ5นะครับ3 4 3 5 4 5 4 4นะครับชุด3ตัว9 4 5กับ6 3 4ปูเน้นที่6 3 4ท่านผู้ชม ล่างเด่น6พี่น้อง นะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งตัวเดียว6นะครับถ้าชุดบนคือ4เล่นมาปู
แม่นชุดบนสี่ล่างหก
นะครับ66 65 76 75แต่ว่าปูเน้นชุดล่างก็คือ
หกห้า
65นะครับ ปูเน้น65นะครับผม
นี่
เอานะครับท่านผู้ชม บานนี้ปูจะสรุปให้ว่าปู
แม่น
ครับผม เอาปู สี่คู่บ่ปู
สี่คู่ก็ได้สองคู่ก็ได้
เอาสี่คู่พี่น้องสี่คู่ปูว่า สี่คู่เงินแสน
ที่17
ครับ
6 9 4กับ5 3 4เอาออกมาจากนี่ละ3 4
ครับ จับมาจากชุดที่ปูให้ ครับ
มักเลือกเป่าเนาะจับเลือกเป่าให้ได้4 4แล้วก็ตัวนี้6 6 ล่าง6 5 5 6นี่แหละ
ครับ
สี่คู่นะ แล้วก็เลขฝันเด้อ
ครับ
ฝันในชุดเดียว ฝันว่าได้ขี่รถจักไปใส่ละ
ครับ
ถ้าฝันขี่รถนี่มันจะเรียกมา
ฝันได้ว่าได้ขี่รถติปู
แม่นขี่รถใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเลขตัวนี้
764ติปู
แม่น คือตัดเหรียญ มันก็เลขในอันสี่คู่ห่อแหละ
ครับอยู่ในสี่คู่
แม่นนี่แหละฝันนี่
อยู่
นี่มันจะเป็นไง
ในชุดนี้
แม่น ถ้าเนี่ยมันสิ
ครับ
76ก็มีขาดแต่64
ครับ ฝันว่าได้ขี่รถติปู
แม่น
แต่ว่านี่จำบ่ได้เห็นทะเบียนบ่ได้เห็นหยัง
มันบ่มีทะเบียนบ่มีหยังถ้าฝันไปมันเลข จะออกภายในนี้
ภายในนี่
แม่นคือถ้า64เนี่ยคือ เดินได้เลย
ครับ
<laughs> มันสิหนีไปจอดบ่เรียกมันมาซีอยู่แล้ว
เอาพี่น้องถ้าซีคู่ปูกะ
แม่น
ท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวให้เบิ่งชุดเต็มน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเบิ่งชุดเต็มที่บ่าวเฒ่าเขียนให้น้
ก็อยู่หม้องเก่าเฮานะคือฝันมาเลขบ่ไปไกลนะมันสิมาเก่า
นี่ ท่านผู้ชม อันนี้ชุดเต็มที่ปูให้
แม่น66ก็มีเฮาจะ 66 44
นะครับชุดเต็มนะครับผู้ใดมัก เลขเด่นเลขวิ่งบนได้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชมปู72นะพี่น้อง นะครับสรุปโค้งสุดท้ายได้อพี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับ17 มกราคม 2569 นะครับอันนี้บ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม FC ก็จะได้เบิ่งคู่กับชุดที่ปูจับมาให้4คู่ นะครับเลข
แต่เลขฝันนั่นกลับไปนำนี่
ครับ
โอ้4664 แม่นตัวเดียวแหละคู่เดียว
4664 ท่านผู้ชม4664กลับตัวด้วย
แม่น
นะปูฝันว่าได้ขี่รถ
แม่น
จะบ่มาอายุปูบ่ FC หาถามอายุปูเท่าไหร่ปู
51
หาหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่าเดี๋ยว FC ว่าปูฝันอายุปูเท่าไหร่
51
นะครับปูอายุ51พี่น้อง51ปี นะครับ เอาพี่น้องนะครับชุดบนเลขเด่นเลขวิ่งบน3กับ4เด่นที่4นะครับพึ่งงวดที่ผ่านมานี่ปูเด่นที่0 9กับ0เด่นที่0มา0นะครับตัวติดคือ4กับ5ท่านผู้ชม นะครับ3ตัวนะครับ9 4 5นะครับ4 5ตัวเน้น นะครับ3 4 3 5แล้วก็4 4พี่น้อง นะครับเน้น4 5กับ3 4นะครับท่านผู้ชมชุด3ตัว6 3 4นี่ปูเลยว่าย้ำนี่6 4 4 6ที่ปู
แม่น
จับให้ความฝันกับตรงกับชุดนี้ นะครับ4 4นะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่าง6ได้พี่น้องเด้อ6 6 6 5 7 6 7 5ปูก็ได้จับมาให้6 5กับ6 6ชุด4คู่
แม่น
นะครับ4คู่ชุดที่ปูสรุปให้ นะเป็นชุด4คู่พี่น้องหาผู้ใด FC อยากได้4คู่กะ3 4 4 4 6 5 6 6ปูก็จับมาจากชุดเต็ม นะครับความฝันก็คือ 764
เป่าถ้าเป่าสองคู่นี่เป่านะ เบิ้ลนะเบิ้ล
ปู ว่าเบิ้ลมาครับปู
แม่นมักเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังก็ได้เออ
4 4 4 4กับ6 6นะครับ3
แม่น
4 4 4 6 5 6 6นี่ครับปูก็จับมาจากชุดนี้แหละ6 6 6 5 ชุดนี้กับ4
66กับ44 ก็ได้
4กับ3 4จับมาจากชุดเต็มนี่แหละพี่น้อง ความฝันกับ764ด้วยพี่น้องเด้อปูเน้นคักก็คือ6 4 4 6นี่ตัดเอา
เพราะมันสิตรงกันนะตรงกับนี่
ตัดเอาได้อพี่น้องเด้อ
กับ4เฮานี่
กับชุด6 3 4นี่6 4 4 6ตัดเอาได้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องโค้งสุดท้ายนะปูฝันว่าได้ขี่รถ
แม่นขี่รถถ้าได้ขี่รถถ้าเลขบ่เข้าก็
บ่ได้ขับเป็นว่าปูไปได้ขี่
แม่นขี่ไปนะอาศัย
ฝันว่าได้ขี่รถถ้าฝันว่าได้ขี่รถเป็นตัวนี้
แม่นขี่มันมอนไปนี่มันสิบ่นั่นไปนอกจากขี่ขึ้นภูขึ้นผาขี่ไป นั่นไป อันนี้มันบ่ติดนะ
ครับ
ถ้ารถบ่ติดนี่มันสิมอน มันสิเรียกตัวนี้รถ
ตัวนี้เลยแต่ว่าบ่เห็นเลขทะเบียนมันบ่ปู่
แม่น บ่
นะครับ
ฝันบ่เคยเป็นทะเบียนรถจัก
บ่เป็นทะเบียนได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปู่ว่านี่ ถ้าฝันได้ขี่รถเป็นตัวนี้ 764
ใช่ก็ไม่เลขเขา
นะครับ
มันมอนนะ มันมอนรวยๆ ไป
อายุปู่ 51 ปี พี่น้อง หรือนี่นะครับ คืองวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนี่ ปู่ฝันนะครับ ฝันเห็นไผออกอายุผู้นั้นนะครับ 61 นี่นะครับท่านผู้ชม
อายุผู้หนึ่งก็ 16
งวดที่ผ่านมานี่ 907 นะครับผม ถ้า 9 เป็น 6 นี่ โอ้ มาสามตัวเลยนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งปู่งวดที่แล้วนี่ปู่เด่นที่ 0 งวดนี้เด่นที่ 4 ได้พี่น้องเด้อ นี่ชุดที่ปู่ให้นะครับ ชุดบนชุดล่างชุดเต็มแคปหน้าจอ
ฝันเห็นนั่น ถ้าเป็นคนนั่นฝันเห็นสองคน
ครับ
คนหนึ่ง พ.ศ. 24 ก็สิประมาณ 53 54 โอ้ 4 43 เนาะ
43 35 ก็อยู่ในนี่
แม่น แล้ว
ผู้ใดมัก 35 อยู่ในนี่นะปู่เนาะ
ผู้หนึ่งน่ะ พ.ศ. 16
ครับ
53 ตามมันเด็ก
ครับ
หลังจากเรียกเขาเขาซะ
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ความฝันปู่กันเนี่ยฝันว่าได้ขี่รถครับ
หน่อยเล่นตัวเดียวนี่ เออ
764
แม่น เออ 46
64 46 กลับตัวด้วย
แม่น เอาตัวเดียวนี่
ให้เน้นตัวนี้เลย
แม่นนี่เลย
จัดตัวนี้เลยนะปู่เนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นับสี่คู่ นับสี่คู่กับ 34 44 65 66 ปู่ก็จับมาจากชุดเต็มนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดอยากได้ชุดเดียวก็คือ
64 ตัวเดียว
764 64 ตัวเดียวแต่ว่าปู่บ่ตัดให้เนาะปู่นะ
แม่น บ่
ตัดเอาเลย แม่น 64 46
แม่น
ชุดเดียว เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปู่ครับผม
สุขๆ หมาน
ครับ สาธุครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานครับ สวัสดีครับ